ครับ สวัสดีครับ ผมไกด์ปอนะครับ จากบริษัทชลดาทัวร์นะครับ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เดินทางมายังประเทศพม่า กับในชีวิตนี้นะครับ 20 กว่าปีแล้วนะครับ นี่เป็นนะครับวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่ได้รับนะฮะกลุ่มของท่านอาจารย์วรเมธและก็สานุศิษย์นะครับ มาเยือนวัดปรมีแห่งนี้ ที่วัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่รอการพิสูจน์อยู่ นั่นคือพระเกศาธาตุนะครับ ที่ให้การเคลื่อนไหวหรือดิ้นได้นั่นเอง นะครับ วันนี้ผมก็ได้พาคณะมาพิสูจน์นะครับ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่นักท่องเที่ยวคนไทยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็นิยมมากราบไหว้บูชา แม้แต่องค์พระมหากษัตริย์ของเรานะครับ กับราชวงศ์ก็เสด็จมานะครับณที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้ชมบารมีของพระเกศาธาตุ วันนี้เป็นวันที่แปลกมากนะครับ ในชีวิตการทำทัวร์มาในพม่านะครับ มาเกือบ 30 ปีครับ เพราะว่าวันนี้พระเกศาธาตุเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะครับ หรือดิ้นหรือให้ตัวได้มากกว่าปกติครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสองบารมีของท่านนะท่านครูบานะครับอุเบติสาระกับท่านอาจารย์วรเมธเราด้วยนะครับ น่าจะเป็นพลังจิตร่วมกันนะครับนะฮะวันนี้นี่พิเศษจริงๆครับนะใครเห็นในวิดีโอนะครับผมแปลกมากนะเซอร์ไพรส์มากนะครับ จากมาวัดนี้ไม่รู้กี่สิบครั้งนะครับ ไม่เคยเห็นพระเกศาเคลื่อนไหวได้ขนาดนี้นะครับ เป็นบุญบารมีของพวกเราจริง ๆ และก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับกราบขอบคุณอาจารย์นะกราบทุกคนนะครับ